คนขาทุกคนวันนี้นะ สุจะพามา กิน เอ่อ crawfish นะ ร้านนี้อร่อยมากนี่ จะให้ดูนะ ลายยาวไหม กำลังเทกุ้ง crawfish นะคะ มาดูคนรอ แถวไม่ค่อยยาวเลยค่ะดู นี่ค่ะ ซื้อกลับมากินบ้านนะ ทั้งหมดแปดพาว แล้วก็เครื่องเคียงอีกสองพาวเป็นสิบพาวไป เอาไปให้ลูกชายกิน นี่ค่ะ มาดูมาดูมาดูนี่ แบบสดๆเลยนะ อันนี้อร่อยมาก นี่นะ crawfish นะคะ อืม รอมานานนะคะ ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งนะคะ เทศกาล crawfish นะคะสุไปกินที่ร้านอาหารมาไม่อร่อยเท่านี้นะ อันนี้อร่อย เป็นที่เชิร์ตนะคะ ที่เขาทำนี่ สองคนกับลูกชายนะ นี่ อีกถาดหนึ่ง หมดไม่หมดก็ไม่รู้แหละ กินแบบสะใจไปเลยค่ะ แล้วก็มีอะไร มีเครื่องเคียง โอ้ยน้ำลายไหลนะ น้ำลายไหล แล้วก็ mushroom นะคะ corn อันนี้ mushroom เนาะ ลูกชายจะกินแต่ corn อย่างเดียวแล้วมั้ง กินไม่เป้ามา สุดยอดเลยค่ะ นี่เห็นไหมถึงเวลากิน อ่ะ เอาป๊อปคอร์นอ่ะ mushroom mushroom อร่อยนะ
ใช่ใช่
เฮ้ย เขาต้องมา ไม่ไม่เคยสั่งหรอ อร่อยแม่เขาชอบข้าวต้ม mushroom อร่อยนะ เผ็ด รสชาติคล้ายเหมือนต้มยำเลย เควินชอบไหม
ชอบครับ
อืม นี่บีบีแล้วก็ twist แล้วก็ดึงไส้ออกมานะ อ่ะไม่ออก ไม่ออกขึ้นไปเลย อืม อร่อยมาก ถูกใจนะ ต่อแถวตั้งเกือบชั่วโมงเนี่ย I get on the line about hour Kevin.
What?
Mm it's gone. If not get on the line gone. They have a hundred I think they have hundred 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 pound only or hundred hundred eighty pound.
What?
People a lot eat a lot.
What?
อืม.